ຝຣັ່ງ.
ได้มาแล้ว
ของฝรั่ง.
ของฝรั่งว่าซั่น นี่ไง นางผุน อันนี้คือขัวข้ามฮ่องเฮาเนาะนี่เนาะ ระวังเด้อ นั่น ลงมาแล้ว โอ้โห กิน ทีนี้ซ้ำสิได้กินแต่ละหน่วย
หนุ่มต้นคนอุบล
นี่คือทีมงานใหม่ของเฮาเนาะ แล่นแข่งกันว่าหั่นนี่ โอ้ โคตรเมื่อยเลย หมากเม่า มันเด้สันคือบ่เอากิน โอ้ แบบเมื่อย ผู้สาวนักเรียนสอบแล้ว แล้วเนาะ นี่ก็สิพากันมาปลูกมัน พ้อกันอยู่นาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิขอตัวย่างไปก่อนตินี่ เพราะว่ามันไกล ไปพ้อกันอยู่นาทีเดียวได้ไป
ยูทูบเนาะ ไอ้ไผล่ะ เจ้าของ
<laughs> ເຮົາກໍໄດ້ເດີນທາງມາຮອດກໍໜໍ່ໄມ້ແລ້ວເນາະ.
ໝາກກວາງ ຄືບໍ່ຖືກະ
ນີ້ຄືຕອນດັກປາເພິ່ນ. ມີປາຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງແລ້ວບໍ່ນີ້? ທາງນີ້ ທາງນີ້. ອັນນີ້ເກັບອັນນີ້ເປັນຫຍັງນີ້? ຈະແມ່ນຫຼາຍ. ຢູ່ອຸບົນກໍມີຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຫຼາຍ. ຫາໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ຍ ມັນກໍເອົາໄປໃຫ້ມັນກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າປ່ຽນກັນຖື.
ກໍໜໍ່ໄມ້. ເລິກຢູ່ບໍ່? ຫາຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນບໍ່? ເອີ ຂຶ້ນໄປກໍຂຶ້ນໄປ.
ຂຶ້ນໄປເຮັດຫຍັງ? ໄປເອົາໜໍ່ໄມ້.
ຄຸນະ ໄປເອົາໜໍ່ໄມ້ແມ່ນ. ໂຫ ຂາຍາວໆພຸ້ນ <laughs> ຍ້ວຍ. ຟັນເອົາແມ່ນລະ? ນະ ອັນນັ້ນບໍ່ຕ້ອງເອົາກໍໄດ້ ມັນໜ້ອຍ. ຟັນບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນແຂງ. ເອົາຕົວໃຫຍ່ກໍພໍ.
ໂອ້
ເອົາໜໍ່ໄມ້ໄປໝົກ.
หาหมกใส่ใบตองมันแซ่บ
ปรุงแซ่บๆ งัด
งัด งัดงัด
โอ้
งัด
บ่ บ่ บ่
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก่อน
มันไปเอาอะไรจั่งใดล่ะบัดนี้ เขี่ยออก
เขี่ยออกมาเอาเนี่ย หน่อใหญ่หนึ่งเนาะ งัด งัด เออ ดี ได้มาแล้ว ไหนเอามาโชว์สิ เอาหน่อ
ค่อยฝรั่ง
ได้มาแล้ว
ของฝรั่ง
ของฝรั่งว่าซั่นเด็กน้อย ว้าว
หนังมากเลย
ผู้เพิ่นน่ะเพิ่นอยาก
น้องดิน
เพิ่นโพดหั่นติ
นี่ไง
เด้
นางผล
โอ้
ถือเอา
นี่นะครับ นี่ผมเจอ
นั่นผมเจอ
ในนี้มีแต่ผมเจอครับ
ฮ้องหยังเจ้าว่า ฮ้องหยังล่ะเจ้าว่า
ฮ้องหยัง
ฮะ
นึกว่าสิบ่ฮู้ หม้อ หิวน้ำ น้ำหลาย น้ำหลายเนาะ นี่คือหม่องเฮาสิไปหาหน่อไม้ น้ำหลาย มื้อคืนฝนตก เฮาสิข้ามได้อยู่บ่ล่ะฝั่งน่ะ น่ะ ลำอีบุกคือหลายแท้
โตนเด้อเด้อเทือน้ำค่ะ
เห็นอยู่บ่
ถ่ายวิดีโอ
ได้แล้ว อ้าย ตกน้ำ <laughs> จะแม่นเพิ่นอาย ฮ้องก็ฮ้องพร้อมกัน อีหยัง ข้ามไสนี่ ข้ามไปนี่บ่
เห็นแล้วมัน โอ้ย
ทำงานทำงาน
ทาง
เอาแม่ล่ะ ไปอยู่กะ
ก้อนตัวอยู่ไกล
บ่เอาบ่ตัว เพิ่นเมื่อยเพิ่นเด้ ผู้ดีอันย่าง ผู้ดีว่าย่างมาจักแม่นเท่าใดอันทุ่งลัดมา พากันเมื่อย หิวน้ำก็หิว
ทางเมือเฮือนแก้วนี่ไปสอดไปนี่ก็แม่นทางเนี้ย เพิ่น
ไม่เอาเปลือก
แจ้งจ้ะ
บ่
สอดไปนี่ก็เอาไปกลางเนี่ยหมด
โอ้โอ้
สอดไปนี่ก็
ใส่คุเฮา
ที่ภาษา
อันนี้คือขัวข้ามฮ่องเฮาเนาะนี่เนาะ ระวังเด้อ
ไม่อย่ามาที่เรา ระวังตายเด้อ ขาดมาเด้อเด้อ
สิเหลือแต่หัวหน้าที่นี่ สิไปอะไรจังใดที่นี่
เอาไม้ยืนน้ำมัน
บ่เด้อ บ่เด้อ กะจนยาวแล้วเนาะ โอ้ ตะกะ พู้น หว่านใหม่บ่ สี่ตา ตะกร้า ตะกร้า ไผล่ะมาถอดอีหยังไว้นี่ โอ๊ย เกือบ ไถนา สิเอาตะกร้าบ่นี่ อันนี้คือนาอาสาวเล็กเพิ่น ที่ว่ามาขุดมันมื้อนั้น ตอนนี้เฮาก็อยู่ ทีมงานเฮาก็พากันมากินบักเคาะเนาะ มากินส้มบักเคาะ บักเคาะ บักเคาะ
ตากู
ต่อย
เด็กเอาไว้เนี่ยเด็ก
เอาหยัง
ใช่ล่ะ
เห็นละบ่ จะแม่นอึดเนาะบักเคาะนะ
ใครมีร้านมากินเนี่ย
ผู้สาวเฒ่า <laughs> ผู้สาวเฒ่า ผู้สาวคือหุ่นดีแท้วะ อู้ ขายาว ผู้สาวขายาว นั่น ลงมาแล้ว โอ้โห
อันเดียว
หั้นเด้ ฮือ เออ นั่นล่ะ นั่น ลงมาแล้ว ขอหน่วยหนึ่ง ขอหน่วยหนึ่งก่อนจ้ะ กินบักเคาะ อ้าว ปีนนะ ผู้สาวขายาวเฮาปีนนะ ผู้สาวเฒ่าเฮาปีนนะ ผู้สาวเฒ่า
หลากำลังกินส้ม
มาพี่น้องกินส้มบักเคาะ
กิน น้ำได้ดิ
หาไปหามาก็ได้กินหลายเติบเนาะ
เด็ก
แผนกต่อย กินฮอดเปลือก พากันคุ้มมันต่อยอัน ต่อยบักเคาะ
ໝ່ອງນີ້ ໝ່ອງນີ້.
ໃສ່ ເດ ໂອ້ ເດ້ ນັ້ນ ນີ້ກໍມີຕ່ຳໆ ນີ້ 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 ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ໄດ້ກິນຍ້ອນເພິ່ນຢູ່ຕົວະນີ້.
ບໍ່.
ນີ້ ນີ້ ຢູ່ນີ້ ນີ້ ຢູ່ຕ່ຳໆ ນີ້ກໍມີນີ້.
ດຽວ.
ຢ່າເພິ່ງກິນເດີ ເອົາໄວ້ກິນນຳກັນ. ພຸ້ນ
ຕົກແຫຼະ.
ນັ້ນ ຕົກແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈວ່າຊັ້ນ.
ດຽວຢ່າລອກແລກ.
ອີເຖົ້າ ອີເຖົ້າທາ ອີເຖົ້າທາລັດເອົາຢູ່ຫັ້ນ ຄືດີແທ້ວະ.
ໂອ້ຍ ຢ່າພຸ້ນນະ.
ເອົາດຶງອີກ ດຶງອີກ ເອີ
ນີ້
ນັ້ນ ນັ້ນ ເອົາເກັບໄວ້ແມ່.
ເບິດແລ້ວ ໄກ່ຫົວດຸ.
ໃສ່ ມັນໄປຫາບັກພູວົງໜ່ວຍໜຶ່ງ.
ເບິດແລ້ວ.
ຢູ່ນຳບັກພູວົງສອງໜ່ວຍ. ຢູ່ນຳພູວົງສອງໜ່ວຍ. ຢູ່ນຳອີເຖົ້າຈັກໜ່ວຍນີ້? ສາມສີ່ໜ່ວຍ. ເອົາມາວ່າຊັ້ນ. ກິນ ທີນີ້ສາມຊິໄດ້ກິນແຕ່ລະໜ່ວຍ. <laughs> ເອີ
ເຜັດ.
ອັນນີ້ <laughs> ເບິ່ງຂອງຫົວໜ້າ ກຳໄວ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຈັກໜ່ວຍຢູ່.
ດຽວຈະຊິເບິດກ່ອນຈ້ະ.
ແວະອີກແລ້ວ ແວະອີກແລ້ວ.
ເອີຍ ແກມ
ແວະກິນໝາກຫວ້າອີກແລ້ວ.
ໄປກິນໝາກຫວ້າກ່ອນ
ທາງເມືອ.
ໄປເຮົາເດີນທາງຕໍ່.
ຄືຊິອີກຢູ່.
ພໍ່ຢູ່ບໍ່? ພໍ່ບໍ່?
ກ້ວຍໄມ້ນັ້ນ ເອົາໄວ້ໃຫ້ແດ່ນັ້ນ ກ້ວຍໄມ້ນະ.
ຫາຍ ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ?
ໄປປູກ.
ກ້ວຍໄມ້ຫຍັງ ເອົາມາງາມ.
ແປງສີຟັນບໍ່ນະ? ນັ້ນລະ.
ໃຊ່ ໃຊ່ ແປງສີຟັນ.
ຫັ້ນລະ.
ໃຊ່
ກ້ວຍໄມ້ນະ.
ໂອ້
ກ້ວຍໄມ້ ກ້ວຍໄມ້
ກ້ວຍໄມ້ເອີ້ນແປງສີຟັນ.
ກ້ວຍໄມ້ ແປງສີຟັນ.
ຊື່ມັນແໝ?
ມັນງາມ ມີເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງມັນງາມກິນແດ່.
ຊິເຕະຍັງບໍ່ເຕະ.
ບໍ່ເຕະບໍ່ເປັນ.
ເອີຍ ເດັກ ເ
ອົາມາໃຫ້ຊີມນະ.
ເຕະຈັ່ງດຽວນະ.
ຊີມ ຊີມ.
ເອົາແບບມີສຽງເພງ ແລ້ວກໍມີສຽງເຮົານະ ມາ ກູເຮັດບໍ່ເປັນ ກູຈະເຮັດ.
ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ແມ່ ເອີ ບັກຫຼ້າ ກູງາມ ໄປເມືອອະ ຮອດ
ພູ ສົນໃຈເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຢ່າເມືອຫຼິ້ນຕິກຕັອກນີ້ກະເບິດ ບອກໃຫ້ແລ້ວເຂົາເຮັດຫຍັງລະເດ້.
ງາມດ້ານໂນ້ນນະ ເຫັນໄປເລີຍ. ເອີ ເອົາມືສອງຂ້າງເປັນລົມດິນ.
ບັດແຕ່ພໍ້ກົກບັກຫວ້າ ຜູ້ທີ່ແລ່ນໃສ່ ແລ່ນໃສ່. ມາໃຫ້ຊີມເບິ່ງກົກມັນເປັນຈັ່ງໃດ.
ມັນກໍແຊບ ນີ້ແຫຼະ ແຊບບໍ່? ບໍ່ແຊບກໍວ່າແຊບ
ແຊບ ແຊບໜ່ວຍໃຫຍ່.
ນັ່ງເອົາ ນັ່ງເອົາກະທຸນ ເຈັບຫຼາກ.
ນີ້ມາເບຍບໍ່ນີ້.
ໂອ້ ມັນຕິດ.
ນີ້ກໍເດັດ.
ເອີ ຈະມັນຄື
ເອົາໄປນີ້ ເອົາໄປນີ້ຕິລະ.
ໂອ້ ໝາດເພິ່ນນັ້ນນະ. ທາງເມືອແວະຖ່າຍຮູບ. ມາຮອບນີ້ປູກມັນລະ ມາມື້ນັ້ນຍັງຫາແຕ່ໄຖ. ພາທີມງານອອກເມືອ. ກິນໝາກຄໍ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍເມືອ. ສ່ຳກັບມາຜະຈົນໄພຄັກຂະໜາດມື້ນີ້ເນາະ.
หนุ่มต้นคนอุบล